ไปแล้วนะ พ่อไม่มาหาบัวเลย แล้วเมื่อกี้เสียงออดใครใช่พ่อไหม ใช่พ่อของบัวไหม โอ้ พ่อไม่มาหาบัวเลย โอ้ พ่อไปไหน พ่อหายไปไหนไม่รู้ พ่อหาย คิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อไหม